วันนี้เวลา 12:22 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณ โปรดให้นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมมวก 48 พรรษา มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการมอบรางวัลไตรสรณบูชา พระเสมาสยาม ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา และมอบเทียนพรรษา เนื่องในวันอาสาฬหบูชา ประจำปี 2566 ซึ่งมูลนิธิคุ้มเกล้าเยาวชนคนสร้างชาติ ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 2 เพื่อให้พุทธศาสนิกชนรำลึกถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา รวมทั้งเพื่อยกย่องบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ ส่งเสริมสนับสนุนคุ้มครองพระพุทธศาสนา และส่งเสริมให้เยาวชนสนใจศึกษาประวัติความเป็นมาของพระพุทธศาสนา ในการนี้ผู้แทนพระองค์ถวายเทียนพรรษา และมอบรางวัลไตรสรณบูชา พระเสมาสยาม แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา สังคมและประเทศชาติ ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นบุคคลต้นแบบ ประกอบด้วยพระสงฆ์และฆราวาสรวม 232 ราย ทั้งนี้รางวัลไตรสรณบูชาพระเสมาสยามสำหรับผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ได้รับอนุญาตจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ให้นำตราธรรมจักรมาเป็นสัญลักษณ์ของรางวัล สื่อถึงกงล้อแห่งธรรมที่ขับเคลื่อนด้วยผู้ประกอบคุณงามความดี ซึ่งวันอาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงปฐมเทศนา เรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตนสูตร โปรดพระปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี หลังทรงตรัสรู้ เป็นเหตุให้พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบัน จึงขอบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุองค์แรกของพระพุทธศาสนา และทำให้พระรัตนตรัยครบองค์สามคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์